กันแดดได้เนียนใสเป๊ะปังต้องหลอดนี้เลยค่ะ กับ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวก ที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ใครใช้ก็ติดใจเลยนะคะสำหรับเนื้อครีมวันนี้เราจะมา test กันให้ดูค่ะ นี่เลยเป็นสีเนื้อๆนะคะ เรียบเนียนเกลี่ยง่ายจริงๆ เกด test กับผิวกายให้ดูนะคะ เพราะก่อนออกแดดเราควรจะทาครีมกันแดดแบบนี้ค่ะ กันเอาไว้ แป๊บเดียวครีมซึมเข้าผิวเรียบร้อยแล้ว พร้อมให้กลิ่นอ่อนๆด้วย หอมอ่อนๆถูกใจเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำอย่าลืมนะคะ ทาครีมกันแดดที่ผิวหน้าด้วย เดี๋ยวเกด test กับผิวหน้าให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ ลูบด้วยนิ้วมือเดียวยังเนียนอย่างนี้เลยนะคะ กริบเลย ให้ความออร่ากระจ่างใสได้ทั้งวันสำหรับทุกสีผิวเข้าได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเลือกเลยค่ะ กับ BB กันแดด KETHY หลอดนี้คุ้มจริงๆเลยนะคะ ทาได้ทั้งผิวกายและก็ผิวหน้าด้วย ในขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัม ราคาพิเศษ